สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วก็คือกล่องนี้นะครับมาหลายวันแล้ว ก็2 วัน 3 วันแล้วนะ <laughs> ยังไม่มีเวลาทำ คุณปรีชาเข็ม เพชรนะเข็มเพชรนะครับน่าจะเข็มเพชร นะ เข็ม เพชรเนี่ยแหละครับส่งมา จากที่ไหนเนาะ นะครับส่งมาให้เราตรวจ นะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลยเนาะ เดี๋ยวจะว่าสาธยายมาก <laughs> ไม่มีน้ำมีแต่น้ำไม่มีเนื้อนะครับแต่รู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ยชอบใจนะครับดูแล้วติดตามแล้วก็สนใจแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกว่ารู้อันไหนที่ไม่รู้นะครับเราก็จะบอกว่าไม่รู้เพราะบางอย่างผมก็ไม่ได้ศึกษาบางชนิดนะครับคือจะเน้นตรวจพลอยเพชรมากกว่าเพราะดูง่ายเพราะหินก็จะมีพวกอัคนีหินแปรหินแปรนะครับมี3อย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวพูดไปก็ เดี๋ยวจะว่าคนแฟนๆที่ชอบหินก็พากันน้อยใจนะครับ คนที่สะสมหินก็จะเป็นพวกสะสมแบบเอาไปเป็นพลังงานที่บ้านเป็นของแปลกเป็นของสะสมอนาคตมีค่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็สะสม คือคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกแร่พวกอะไรที่มัน มีค่าอะไรซะมากกว่าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีพื้นฐานความรู้ว่าเราชอบเหล็กชอบไปทางเหล็กชอบไปทางพลอยชอบไปทางทองชอบไปโลหะชอบไปทางไหนครับพวกหินพวกนี้มันก็จะมีแร่พวกนี้แล้วก็มันจะมีอยู่ตามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ เราไปศึกษาดูว่าหินแบบนี้อยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นถือว่าการเดินทางแต่ถ้าจะเอาสะดวกง่ายๆก็คือ หินอยู่รอบบ้านเราเนี่ยแหละครับเผื่อเราเจออะไรที่มันสวยงามให้พลังงานชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาสะสมได้นะครับแต่อย่าไปเดินทางให้มันลำบากเพราะว่าหินทั่วไปเนี่ยเราได้มาฟรีนะครับแล้วไม่ขายแพง <laughs> ยกเว้นพวกพลอยพวกทองอะไรที่เรารู้จริงๆแล้วถึงขายแพงได้นะครับ ไปดูกันต่อเลย ครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดเครื่องวางไว้ก่อน คุณพี่ปรีชาเข็มเพียรไม่รู้ว่าส่งอะไรมาให้นะให้ดู ไหนดูได้ก็จะบอกว่าดูได้นะครับดูไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ โอเค ช่วยตอบให้หน่อยนะครับว่ามันมี นะครับช่วยตอบให้หน่อยว่าด้วยนะครับว่ามันคืออะไรถ้ามีค่าใช้จ่ายโทรหาผมนะครับนะ โอเค นะครับ โอ้ ค่าใช้จ่ายน่าจะโทรกลับอย่างเดียวนะครับ เงา จับดูนี่น่าจะรู้เลยนะครับว่าเป็นอะไร โอ้โห นะฮะ เป็นคอร์สนะครับนี่ออกคอร์สสีม่วงด้วยนะครับ คอร์สนะครับดูนะครับ นะขึ้นไปทาง คอร์สนะครับยังไม่ถึงเลยหยกสปีนิวเท่าไหร่นะครับ ออกเป็นสีด้วยนะครับสี สวยนะครับข้างในนี่เป็นตำหนินะครับ สังเกตได้ยังไงว่าเป็นคอร์สครับดูผลึกตรงนี้ตั้งตรงๆครับเป็นผลึก เหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมหัวแหลมเลยนะครับ อาจจะผ่านการทุบมาเลยนะฮะทุบมานะเป็นแร่คอร์ส นี่ครับ คอร์สจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ขีดนี้นะครับขีดล่างข้างล่างโดยสุดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ขึ้นไปทางหยกเลยนะครับเหมือนหยกใสเลยนะครับ ทุบมาเลยถึงสปีนิวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องหายสงสัยเดี๋ยวก็ถามอีกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้เครื่องนี้ตรวจให้อะไรเงี้ยนะครับ เป็นคอร์สนี่แหละครับนะฮะ ชิ้นเลยนะครับ นะครับ นี่ความค่าเคมีก็จะสูงไปถึงเฮอริเมอร์หยกพวกอะไรนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้อยู่ใกล้ๆกัน นี่ก็เช่นกันนี่ก็เหมือนกันครับนี่เป็นคอร์สเหมือนกัน นะครับปุ่มคอร์ส ตัวนี้ม่วงๆนี้จะออกไปทาง amethyst ด้วยซ้ำไปแล้วนะฮะเนี่ยครับสีม่วงๆเลย นี่นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ มาดูเมื่อกี้ขึ้นสูงนะครับตัวนี้ขึ้นสูง แต่มันก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ผมตั้งไว้ที่0นะครับ ดูความแข็ง นะครับ จะอยู่ที่4นะครับ4ไฟขึ้น4นะครับ เห็นชัดๆนะครับไฟขึ้น4นะครับ อันนี้ไม่ใช่เพชรนะครับไม่ใช่เพชรนะครับ4 ถึง 5นะครับบางทีอาจจะถึง5ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับค่าความแข็งของเขาจะอยู่ระดับนี้ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ อยู่3 4นะครับ นะครับ นะบางเจ้าเนี่ยอาจจะดูขุ่นขาวเป็นเหมือนหินเลยแต่จริงๆตัวนี้นะครับเป็นคอร์สนะครับเป็นคอร์สนะครับเป็นคอร์ส เธอข้างในตรวจครับ ถ้าตอนเป็น diamond มันจะวิ่งขึ้นสูงนี่เลยนะครับ นะครับ เนี่ย จะแยกให้นะครับ ไปเร็วเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีหลายก้อนนะครับ ตัวนี้ขึ้นสูงนะครับว่ามัน เป็นบางมุมนะครับ แต่เนื้อเหมือนกันครับสังเกตเนื้อเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูนะครับ การผ่านความร้อนก็เหมือนกันครับ มีสองเครื่องเช็คเลยนะครับไม่ได้มีเครื่องเดียวนะครับ ตรวจขึ้นนะครับไม่ขึ้นไดมอนด์นะครับผมจิ้มให้ดูแล้วนะครับ ดูตามเข็มนี้ละกันเนาะ นะครับ ครับเดี๋ยวเช็คให้ทุกก้อนเลยนะครับ เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ถ้าไปเจียไปขัดก็สวยนะครับเพราะว่าเนื้อเห็นเนื้อข้างในไหมเนื้อเขาจะ ใสขาวเห็นไหมครับ ผิวข้างนอกมันดูไม่สวยแต่จริงๆในข้างในมันสุกแล้วนะใช้ได้ นะครับ ใส่พกพาได้นะครับเป็นของดี <laughs> นี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ นี่อาจจะออกมาตัวเดียวกันนะ นี่ใช่ นี่ฮะ เห็นอย่างนี้นะ เห็นกระเทาะอย่างเงี้ยเห็นกระเทาะ ตัวเนี้ยพอดูข้าผ่าข้างในเนี่ยออกเป็นสีม่วงเป็นสีเห็นไหม อันนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้เห็นไหมคราบสกปรก แต่พอเนื้อแตกออกมาปุ๊บ แวบเลยนะครับแวบเลย ลักษณะพวกพลอยนะครับพลอย แท้ๆนะครับเขาจะแตกเป็นเส้นตรง นะครับไม่มีแตกเป็นคดตุดหอยหรือเป็นรอยอะไรรอยควักอะไรเงี้ย นะครับ พื้นฐานของพลอยที่อยู่ในระดับ4ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นแก้วนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ตรวจเรื่อยๆเลยครับ นะครับ หรือตระกูลนี้นะครับ ครับ เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆเหมือนหยกใสที่ผมชอบเรียก Queen Diamond อะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้น่าจะใสนะครับใส ถามว่าไปเจียทำหัวแหวนได้ไหมได้ครับแต่ทีนี้เราต้องหาเหลี่ยมที่มันไม่ค่อยแตกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาไปเจียนะครับ ไฟจะขึ้นเลยนะครับเครื่องเจียเนี่ยไฟขึ้นแลบเลยปั๊บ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 เลยนะครับ โอเคนะครับ หมดเลยนะครับหมดเลยเหมือนกันนะครับ ทุกก้อนจะขึ้นอยู่มาที่เจไดหมด นะครับอยู่เจไดอยู่กับคอร์สนี่แหละครับคอร์สอเมนทิส นะครับ อันไหนที่มีค่าผมก็จะบอกว่ามีค่านะครับ นะครับ ไปเจอที่ไหนเนาะเนี่ยน่าจะมีลึกๆในใต้ดินน่าจะมีอันที่สวยๆนะครับ อันนี้ยิ่งสวยก็ยิ่งดีนะมีราคาก็หลักพัน ถ้าเป็นช่อหน่อยก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเป็นช่อ นะก็ถ้าอยู่ช่วงกระแสความนิยมสะสมราคาก็จะขึ้นไปอีกนะครับ นะคนไทยถ้าไม่เกี่ยวกับลึกลับนำโชค เกี่ยวกับการดึงดูดอะไรเนี่ยฮะสิ่งดีๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยสะสมใส่กัน <laughs> นะถ้าไม่เกี่ยวกับตัวเลขถูกหวยนี่ไม่ค่อยซื้อกัน <laughs> นะครับ อันนี้ก็ดึงดูดนะครับดึงดูดสิ่งดีๆมาให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปุดปาดขนาดนั้น ครับ ส่วนมากผมก็จะตรวจให้ละเอียดนะครับเพราะว่าการถามว่าถ้าไม่ตรวจให้เลยอะไรเงี้ยข้ามไปนะครับเดี๋ยวข้อง เดี๋ยวสงสัยว่าคาใจอีกอะไรนะครับ ต้องทำให้ชัดเจนนะครับ ผมก็ทำชัดเจนแล้วนะครับเจ้าของจะได้ยอมรับได้นะครับ เปิดใจนะครับจะได้ไป ค้นพบสิ่งที่ดีกว่านะครับจะได้ไม่งมงายนะครับ จะได้หมดความสงสัยนะครับสิ้นระแวง กระจ่างใจนะครับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เพชรสิ่งนี้มันเป็นคอร์สนะครับเก็บคอร์สมาตั้งนานนะครับ นะแล้วก็มาตรวจอีกทีหนึง มาก็ให้นะครับจะขึ้นสีนะครับ เหมือนไหมเหมือนในคลิปที่ผมเคยตรวจเก่าๆไหมครับ นั่นคือวิธีตรวจที่ถูกต้องถ้าตรวจเราตั้งเลข3เลยครับ ตั้งเลข3ถ้าเราตรวจตัวนี้นะครับ ป๊าบเข้าไปนี่ก็ขึ้นไดมอนด์นะครับ ขึ้นไดมอนด์นี่คือการสาธิตนะครับแต่ตรวจวิธีที่ถูกต้องก็คือนี่เลยตั้งนี่เลยครับ นะครับ มันจะขึ้นอยู่ระดับนี้ ขึ้น3 4นะครับ เป็นรูปทรงเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับผลึก สมบูรณ์แล้วนะครับเมื่อกี้ เวลาผลึกเขาขึ้นสมบูรณ์ปลายเขาจะแหลม นะครับปลายเขาจะแหลมแล้วเป็นเหลี่ยม1 2 3 4 5 6แล้วแต่เขานะครับจะขึ้นนะครับจะไม่ต่ำกว่านี้สังเกตได้ถ้าเป็นคอร์สนะครับเขาจะขึ้นเป็นแท่งแท่งแท่งขึ้นมานะครับ เป็นเองโดยธรรมชาตินะครับ มนุษย์ไม่ได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับ เป็นเองธรรมชาติก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในนี้นะครับ โอเคไม่มีอะไรมากครับเป็นหินคอร์สนะครับที่สะสมได้นะครับสะสมใส่แล้วก็เย็นจับแล้วก็มีความสุขนะครับ แต่เพียงว่ามันยังไม่สะอาดก็เลยต้องไปขัดผิวไปเจียผิวให้หน่อยให้สวยๆงามๆนะครับแต่ต้องใช้เครื่องดีเลยล่ะนะครับ ตัดเจียแต่ง จัด เจียแต่งทรงใหม่ นะครับ จะสวยนะครับ นะ คือทำเป็นโกนทำเป็นอะไรเงี้ยหลังตรงหลังเต่าเนี่ยพวกตำหนิตำนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของธรรมชาติของเขานะครับ เป็นลักษณะ ไม้ตายนะครับว่าตัวนี้เป็นคอร์สเป็นอะไรเงี้ย จะไม่เนื้อจะไม่ใสเต็มที่แต่บางเจอบางทีเนื้อใสๆเต็มที่นี่ก็ สวยงามนะครับบางตัวเนี่ยความแตกร้าวของเขาเนี่ยครับ แบบความเป็นรอยตำหนิข้างในเนี่ยเป็นตำหนิที่สุดยอดสวยที่สุดเลยก็มีนะครับโดยที่ เราไม่ต้องไปเจียแต่งเจรไนมากเยอะอะไรเงี้ยครับ เนาะ โอเค ครับ ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนซอกแซก Channel อีกครั้งนะครับ นะครับก็ คำตอบก็คือเฉลยไปแล้วนะครับขอบคุณพี่ปรีชาเข็มเพชรนะครับ ที่พี่ส่งมานะครับมันเป็นคลอสนะครับคลอสนะหินคลอสนะครับ ตัวนี้ก็พบตัวนี้จะผ่ามาผมก็เพิ่งเคยเห็นคลอสที่แตกออกมาเป็นสีม่วงตัวนี้ก็จะเริ่มเป็น amethyst แล้วนะครับ พวกคลอสพวก amethyst นี่จะอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ นะ citrine เหมือนกันนะครับอยู่กลุ่มนี้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะคิดแค่ค่าใช้จ่ายกับค่าตรวจนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับตามนี้นะครับ โอเค ส่วนตรงกลับนี่ผมก็ ต้องรอก่อนนะครับก็รอพี่เขาโอนมาให้นะครับ ก็ส่งให้เนาะ จะมีหอยที่ระลึกแล้วก็พลอยนะครับ พอดีผมก็เพิ่งได้ พลอยอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นพลอยชนิดหนึ่งนะครับที่ได้มาจากเพื่อนสหายมิตรก็ทำส่งมาให้นะครับ นะ obsidian เอาไปให้ที่เป็นที่ระลึกแล้วก็พลอย นะครับถ้ามีหลายชิ้นก็จะแบ่งทีละนิดทีละหน่อยสะสมไปให้นะครับแจกกันไปไว้ดูเป็นที่ระลึกแล้วก็เผื่อดึงดูดซับเผื่อมีโชคลาภนะครับ <laughs> เป็นรายการแจกพลอย <laughs> ไปแล้วนะครับอันไหนได้มาฟรีก็ฟรีอันไหนจ่ายมาก็จ่ายซื้อมาก็แบ่งปันความรู้ก็แจกกันไปนะครับไม่หวงผมไม่ค่อยหวงนะครับ คือผู้ให้เป็นผู้ที่ได้รับนะครับ โอเคขอบพระคุณมากครับโปรดติดตามกด กิ่งกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วย <laughs> เรียกยังไม่ถูกเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ากล่องต่อไปเป็นของท่านใด เราไปดูกันนะครับ